สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้พัตตาก็ มาใส่บาตร ที่วัดอะไรนะ วัดน้อยสุวรรณารามนะคะเพื่อนๆหรือว่าวัดคลองเก้านั่นเอง วันนี้วันอะไร วันนี้วัน เราก็จะมาใส่บาตรที่วัดกัน ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่วัดนะจ๊ะ ว้าว เห็นวัดแล้วนะคะเพื่อนๆ อ๋ออยู่ติดปั๊มบางจาก ถึงแล้วถึงแล้ว สถานีอนามัยบ้านคลองเก้า นี่ไงวัดน้อยสุวรรณารามคลองเก้าสมุทรปราการ คนมาวัดเยอะนะเนี่ย เราจะมีที่จอดไหมเอ่ย โรงเรียนวัดคลองเก้าวัดน้อยสุวรรณารามวัด คนหลายนี่ไงอุ้ยมอไซค์จอด เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะคะ ไป ไปทางนั้น ไปไปกินบ้านหนูเล็ก ไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
เขาไปตรงไหนคะไปใส่บาตร
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หนูก็มาครั้งแรกอ่ะ
ตังนัมสสามิ
น่าจะอยู่ในเนี้ยค่ะจ้ะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ วิสุงรักขณทายะ
เขาถวายได้อยู่ไหมเนี่ย
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
สาธุข้าวของข้าพเจ้าอัน
มะ
นะโม
บริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธเจ้าอันน้อมนำพระสงฆ์จิตใจสมบูรณ์ต่อต่อพระนิพพาน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมองนั้นขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ ฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อืม
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปา
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
อ้วนมานี่
เนี่ยเราก็เดี๋ยวมาหาที่นั่ง
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ใจแม่
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แกะเหรอ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อืม
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วางอย่างนี้ก็ได้เนาะ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
อ๋อของเราน่าจะได้ไว้เพลแล้วล่ะ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมา สีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ้าว
อะระหะโต
จบอธิษฐานระวัง
สัม
เจ๊แมวเลยครับอ่าเดี๋ยวเขาจะเลื่อนเนี่ยอ่าไป
ตรงนี้เลยค่ะ
จบอธิษฐานก่อนแล้วก็วางได้เลย
ข้าวของข้าพเจ้าขอบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมนามพระสงฆ์ทุกใจจำนงความขอได้
สันทิ ฏฐิ โก อากา ลิโก เอ
ขอพวกดวงแก้วขอขอไหลมาขอให้พวกพวกของเราพุทธ
หิปัสสิโก ปนะยิโกปัจจัตตัง
สาธุ
ทิตาโกเอโส เส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันภวตุเต
เดี๋ยว
ชยมังคลานิกาตวานากาตมุทรัง กิริยาเจนจายทุตวจนังกนกายมาเจสันเตนะโสมเวทินาทิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคลา
เอาเกาะไว้นะอ้าวนับหนึ่งหนึ่งสองสามกล่าวคำว่าสาธุพร้อมๆกันเลยครับ
สาธ
อ้าวปุล่อยเลยครับ
ครับเชิญสำหรับผู้บวชประเทศนะครับ ลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจถะสันติทะสัตตาปรคังคทาเทเสตุงธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมป ก็เก้า
อ้วน
ร่วมกันนะครับ เข้าไป สาธุนะครับ เรา ปฏิสังขรณ์ ชีวิตนี้เราจะได้ อีกไหมนะครับ เรามีโอกาส นะครับ ดูนะ เดินออกจากศาลานี่แหละนะครับ เราก็ได้ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดง่ายเดินตัวนะครับ วัดน้อยสุวรรณารามนำโดยท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณสิทธิธาดานะครับเจ้าคณะตำบลบางปู เจ้าอาวาสวัดน้อยสุวรรณารามนะครับก็พึ่งพาอาศัยกันบางคนก็ขี้เหร่บางคนก็ พอมีพอ หน้าตาพอไปได้นี่แหละบุญนำกรรมแต่งนะครับบุญนำกรรมแต่ง
ทำบุญกระเบื้องวัดน้อยสุวรรณาราม
กรรมจะแต่งยังไง บุญจะนำยังไงก็อยู่ที่พวกเราทำเอานะครับสาธุนะครับสาธุ เป็นบุญกุศลและเจตนาของท่านนะครับสร้าง ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องวัดน้อยเรานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านทำพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับท่านจะเห็นวัดเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากทรุดโทรมเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ได้เงินจากท่านนั่นแหละนะครับคนละเล็กละน้อยมาบูรณะการบุญของท่านด้วยนะครับบุญที่ท่านทำ กรรมที่ท่านทำก็เป็นของท่านติดตัวท่านไปนะครับ ใจนะครับใจของเราสำคัญนะครับ ใจของเราอะไรก็อยู่ที่ใจ ใจเราไม่ใช่นะครับใจคนนี่ลึกยากยากยากนักอย่างถึงนะครับใจมนุษย์เนี่ย เนาะ
อ้วน
อะไรกว้างที่สุดอีกอะไรที่กว้างที่สุดเขาบอกท้องฟ้าเขาบอกไม่ใช่
อ้วนอ้วนถ่ายเอาเนี่ย
ท้องฟ้าไม่ใช่เออ อ่า
ไม่เราจะไปไหว้พระข้างในองค์ใหญ่ก่อน
ท้องฟ้าก็ไม่ใช่กว้างที่สุดความคิดของเรานี่แหละลึกกว้างที่สุด
มานี้
ความคิดของเราความคิดของมนุษย์เนี่ยกว้างที่สุด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราถือเองก็ได้
เออครับ ขอบคุณครับ กระเป๋าท่านใดนะครับออกสีส้มนะครับให้ท่านมาแสดงตนนะครับรับไปหน่อยนะครับวางไว้บนโต๊ะ
อืม เออ เพราะว่า ว่ามีว่า ว่ามีนะว่าทำไมหลุด
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา ความสาธุขอให้ญาติโยมทุกท่าน
ถวายพระ ถวายพระธรรม
มีแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดโศกหมด
ถวายพระ
ไป
โรคหมดภัย
มีใจจำนง
เดี๋ยวไปกินน้ำ
คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
วัดมีบริการน้ำเย็น
ขอให้พระคุ้มครองให้คุณ
ไว้ให้กินตลอด
ขอให้แคล้วคลา
รักษา ทุกท่าน
ขอให้พบที่อา ในอนาคตการข้างหน้าด้วย สา
น้ำไหม
ธุ ยอดยอด บริจาค
อันนี้น้ำทางวัดมีไว้บริการ ประชาชนที่มาทำบุญ มันไม่เย็น อันนี้เย็น
ทำกระเบื้อง
ไป อยากกินไอติมอ่ะ
จากของข้าพเจ้า ได้มาอย่างบริสุทธิ์
เออลืม
ถวายพระพุทธ
อันไหมคะ
ตอนนี้คือทำ
อืมไม่ได้กินอ่ะ
บุญที่ท่านทำ อย่าไปรอทำในภายภาคหน้านะครับ
ไม่ได้กินอ่ะ อ้วนเขาไม่มีสแกน
ทำบุญกระเบื้องวัดน้อยสุวรรณาราม
เขาไม่เขาไม่มีสแกน ไม่มีตังค์